กบ-สุวนันท์ส่งต่อโชคดีสามีถูกรางวัลเลขหน้า 5 ใบ ขอแบ่งเงินให้ 40 บ้าน บ้านละ 500 บาท ทำเอาสมาชิกครอบครัวปุณกันของคุณพ่อคุณแม่คนดังอย่างกบสุวนันท์และบรูคดนุพรถึงกับเก็บอาการดีใจเอาไว้ไม่อยู่กันเลยทีเดียว หลังทราบว่าลอตเตอรี่ที่บรูคดนุพรได้ซื้อเก็บไว้จำนวน 5 ใบ เมื่องวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถูกรางวัล 3 ตัวหน้าซึ่งมีมูลค่ารวมเป็นเงินกว่า 20,000 บาท โดยกบสุวนันท์ได้นำข่าวดีในครั้งนี้มาโพสต์ลงบนอินสตาแกรม @กบ_nada_nadol ซึ่งไม่เพียงจะเผยให้เห็นภาพของน้องนาดาลูกสาวคนโตที่กำลังส่งยิ้มหวานพร้อมกับอวดลอตเตอรี่ในมือให้แฟนๆได้ร่วมแสดงความยินดีเท่านั้น แต่แคปชั่นที่เขียนบรรยายเอาไว้ใต้ภาพกบสุวนันท์ยังได้แจ้งด้วยว่าบรูคดนุพรมีความตั้งใจที่จะนำเงินรางวัลที่ได้ไปแบ่งปันให้กับอีก 40 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 500 บาท เพื่อช่วยแบ่งเบาค่าอาหารและค่าใช้จ่ายให้กับหลายคนที่กำลังลำบากอยู่ณขณะนี้ 3 ตัวหน้า 5 ใบค่ะพ่อบรูคถูกนะคะไม่ใช่แม่ ชิคนอะไรถูกตลอดตลอดอ่ะ พ่อได้มา 20,000 เลย ให้มาบอกทุกคนว่าตอนนี้ใครกำลังลำบากพ่ออยากช่วยนะคะ อย่างน้อยช่วยค่าอาหารบ้างบ้านละ 500 บาท 40 บ้านนะคะ ใครลำบากยังไงแชร์ลงในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทีมจะพิจารณาแล้วติดต่อไปค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน ขอขอบคุณภาพกบ_nada_nadol ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ